อุ๊ย อุ๊ยแกะยากมากครับทุกคนเราต้องเปิดทางนี้อีกวะโอ้โหหนักมากครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดกันดูเลยครับว่าจะเป็นยังไง ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Teacher อยู่กับผมคุณครูต้วยห้าสิบหกมมคลิปนี้นะครับผมก็มาทำตามสัญญาที่ผมบอกไว้ในคลิปรีวิวขาตั้งจอมอนิเตอร์และก็โน้ตบุ๊กนะครับว่าถ้าคลิปนั้นถึง หนึ่งพัน วิวผมจะซื้อคอม พี ซี ตั้งโต๊ะเครื่องละ หนึ่งแสน ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน วิวนะครับผมจะซื้อ พี ซี ตั้งโต๊ะมาตั้งตรงนี้ให้มันสวยๆเด่นๆเลยทุกคนเอาแบบราคา หนึ่งแสน บาทเลยครับทุกคนขอแค่ หนึ่งพัน วิวเท่านั้นและผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการซื้อคอมตั้งโต๊ะนะครับด้วยการแค่ทุกคนเข้าไปดูนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ผมผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปซื้อของต่างๆนะครับมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับและวันนี้นะครับคลิปนั้นก็ถึง หนึ่งพัน วิวแล้วนะครับผมก็เลยจะมารีวิวคอมพิวเตอร์ของผมนะครับซึ่งผมก็ได้ซื้อมาในราคา หนึ่งแสน บาท <laughs> ซึ่งเป็นสินค้าที่แพงที่สุดในชีวิตผมแล้วนะครับ หนึ่งแสน บาทเนี่ยซึ่งผมก็ซื้ออย่างอื่นอะไรประมาณ สามสิบพัน ห้าพัน หกพัน อย่างเงี้ยแต่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ผมได้กำลังใจจากทุกคนผมก็เลยเก็บเงินนะครับตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเก็บของเก่าขายบ้างครับไปคุ้ยขยะหาเศษอาหารกินบ้างนะครับเพื่อลดการใช้จ่ายเงินในแต่ละวันนะครับเดินไปโรงเรียนบ้างนะครับประหยัดน้ำมันนะครับเนื่องจากว่าเอาค่าน้ำมันเนี่ยมาเก็บเงินซื้อคอมนะครับอืมนั่นแหละครับทุกคนผมก็ต้องอดมื้อกินมื้อครับเพื่อที่จะเก็บเงินหนึ่งแสนบาทมาซื้อคอมพิวเตอร์โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงผมก็ได้สั่งคอมพิวเตอร์มาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่แหละอยู่ข้างล่างนี่แหละ นี่ นี่เองครับทุกคน คอมพิวเตอร์ของผมอยู่ในกล่องนี้แล้วนะครับเอาทำไมมันกลับหัวเดี๋ยวผมจะแกะเลยมีคัตเตอร์ผมอยู่ไหนคัตเตอร์ มีคัตเตอร์ผมอยู่นี่ครับทุกคนผมจะลองมาแกะดูนะครับทุกคนเรามาแกะดูพร้อมๆกัน โอ้โหหนึ่งแสนบาทนะครับผมก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับทุกคนนะครับเออ โอ้เฮ้ยทุกคนเปิดออกมาแล้วนะครับมันก็เป็นแบบนี้นะครับมันเป็นก้นของมันนะเราก็ต้องตั้งขึ้นอย่างนี้ เออนี่มันต้องตั้งอย่างนี้ครับผมได้ทำการประกอบการ์ดจอแรม ซี พี ยู แล้วก็ power supply อะไรต่างๆเนี่ยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกัน อันนี้ก็จะเป็นกล่องเขาก็จะให้กล่องมาทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง นี่นะครับกล่องบอร์ดกล่องเมนบอร์ดเดี๋ยวเราจะมาลงเจาะรายละเอียดทีละอย่างนะครับหมดหรือยัง เอ้าหมดแล้วเหรอแล้วกล่อง ซี พี ยู ผมล่ะ เฮ้ยทุกคนแล้วเราจะแกะออกมาจากตรงนี้เลยนะครับทุกคนแกะยังไง อุ๊ย อุ๊ยแกะยากมากครับทุกคนเราต้องเปิดทางนี้อีกเหรอแกะยากมากเดี๋ยวผมเปิดทางนี้อีกแล้วก็ดันออกไป แล้วก็จะมีสายนะครับสาย power เสร็จแล้วครับนะครับนี่คือหน้ากล่องครับแต่ผมดันออกไป ผมดันครับทุกคนเลยนี่ อ๋อ และนี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับดูเดี๋ยวผมขอเอากล่องโฟมออกเราต้องค่อยพิถีพิถันนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรหนักมากครับทุกคนเครื่องนี้เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่หนึ่งกิโลดิน่าจะเยอะอยู่นะน่าจะเกินหนึ่งกิโลนะครับ หนักมากครับนี่ เฮ้ยทุกคน เห็นไหม สวยงามมากครับเคสตัวนี้นะครับผมใช้ของซึนามิโอ้โหหนักมากครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดกันดูเลยครับว่าจะเป็นยังไงในการเปิดเคสเราต้องนี่ครับสี่จุดนี้ครับเรามาเปิดเคสกันเลยนะครับทุกคนเคสนี้นะครับเป็นกระจกนะครับการเปิดเคสแต่เราต้องระวังนะครับฟังเสียง เป็นกระจกนะครับระวังมันแตกด้วยนะครับการไขเคสนะครับไขฝาเคสนะเราต้องไขจากด้านล่างก่อนนะครับถ้าไขจากด้านบนเคสมันจะตกลงมาแตกนะครับต้องจับไว้ดีๆครับ เราใช้มือหมุนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องใช้ไขควงอ่ะเราจะมาเปิดดู นี่ครับทุกคนเป็นกระจกครับโอ้โห นี่คือกล่อง ซี พี ยู อันนี้จะเป็น เอส เอส ดี เขาใส่ เอส เอส ดี มาให้ผมเนี่ยเป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับและนี่ก็เป็นเคสของผม Unlimited Sky นะครับ Tsunami และผมก็ใส่ Power Supply ตัวนี้นะครับอือหือนะครับทุกคนสวยไหมครับอันนี้ก็จะเป็น Cooler Master นะครับเป็น Heat Sink นะครับผมใช้ Heat Sink สองหนึ่งสองครับซึ่งสวยงามมาก Heat Sink อยากให้ทุกคนดูนะครับนี่ก็คือ เอส เอส ดี ของเราที่ใส่เล็กๆนะครับอ่ะสังเกตไหมครับว่า Hard Disk Drive ผมใส่ตรงไหน เอช ดี ดี ของผมใส่ข้างในนะครับเป็นหนึ่งเทราไบต์และการ์ดจอผมก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับสองศูนย์หกศูนย์ Super นะครับเขาเขียนว่า What is your game เป็นเหมือนลิขิตเขียนอะไม่รู้ว่าจริงไหม นี่คือด้านหน้าเคสรูปแบบประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเสียบไฟให้ดูนะครับว่าเคสของผมเนี่ยเป็นแบบไหนเปิดเครื่องก็อยู่ข้างบนนี้ครับหนึ่งสองครับ อ๋อทำไมไม่ติด อ๋อผมลืมเปิดปลั๊ก ไงล่ะครับทุกคน เห็นไหมครับว่าสีไฟของผมเนี่ยสวยงามมากครับพัดลมก็จะมีสามตัวหนึ่ง สอง สามนะครับนี่เห็นไหมทุกคนขนาดพัดลมก็สิบสองนิ้วนะไฟ heatsink สีแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับว่าสเปคที่ผมจัดไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันราคาเท่าไหร่นะครับอันดับแรกเรามาเริ่มจาก ซี พี ยู ก่อนนะครับ ซี พี ยู ที่ผมใช้ครับผมใช้ตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ด เอ็กซ์ นะครับทุกคนราคาก็ไม่รู้ไปคำนวณดูเอาเองการ์ดจอที่ผมใช้นะครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับของ Galax นะครับสองศูนย์หกศูนย์ Super ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ไปหาดูเอาเองถ้าใครอยากรู้ราคาต่างๆนะลองเข้าไปดูที่ เอส วาย เจ บี หรือจัดสเปคคอมก็ได้นะครับทุกคนบอร์ดที่ผมใช้นะครับผมใช้เป็น เอ็ม เอส ไอ บี สี่สิบ เอ็ม นะครับ Pro เอ็ม สอง วี สอง นี่คือรูปร่างหน้าตาของบอร์ดมันนี่คือรูปร่างหน้าตาของบอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน Heatsink ซี พี ยู ที่ตัวใหญ่ๆสีแดงๆนะครับทุกคนผมใช้เป็น Cooler Master Hyper สองหนึ่ง หนึ่งสอง แอล อี ดี Turbo นะครับก็จะสวยงามมากครับทุกคนมันมีพัดลมนะครับอยู่สองทางครับซึ่งมันก็จะเย็นหน่อยนึงนะครับผมชอบมากครับซึ่งตัวเก่าของผมมีนะเดี๋ยวผมเอาตัวเก่าของผมมาให้ดูนี่ครับทุกคนนี่ก็คือตัวเก่าที่ผมใช้อยู่นะครับเป็น Cooler Master เหมือนกันครับผมซื้อตั้งแต่ผมอยู่ปีสามนะครับตอนนี้ก็ปีสี่ปีห้า หก เจ็ดอันนี้ก็คือได้สี่ปีครับแต่ยังสภาพดีอยู่นะซึ่งผมก็ไม่เคยใช้นะครับถ้าใครอยากซื้อต่อผมเนี่ยก็ทัก inbox มาหาได้ผมขายให้สัก ห้าร้อยบาทไป ห้าร้อยบาท นะครับตัวนี้เลยนะครับแต่ซ็อกเก็ตของมันเนี่ยเป็นซ็อกเก็ตของ เอ เอ็ม ดี นะครับผมก็ไม่รู้ว่ากล่องมันอยู่ถ้ากล่องมันอยู่มันก็จะสามารถใช้กับรุ่นอื่นได้ครับตัวนี้นะครับสภาพดีอยู่ขายของไปในตัวเลยแล้วกันต่อไป power supply นะผมใช้เป็นเจ้าของ Super Power นะครับหกร้อยวัตต์นะครับแปดสิบ plus อะไรนี่แหละผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับซึ่งมันไม่มีกล่องมาให้ผมนะครับและอีกอย่างครับ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ไปขนาดสองร้อยห้าสิบหกจิกะไบต์เพื่อที่จะเอามา boot drive C ให้มันรวดเร็วนะครับแต่ผมก็ได้ใส่เป็น hard disk drive ขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับคือ หนึ่งพัน กิกนั่นแหละเพื่อที่จะเอามาเก็บสำรองข้อมูลใน drive D นะครับแรมที่ผมใช้นะครับขนาดสิบหกจิกนะครับ bus สองหกหกหกใช่ไหมผมพูดถูกไหมสิบหกจิก bus สองหกหกแรมของ Corsair นะครับโอเคนะครับผมและนี่นะครับก็เป็นการรีวิวคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ของผมนะผมไม่รู้นะครับว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับผมก็พูด หนึ่งแสนเนี่ยพูดโอเวอร์ไปนะครับถ้าใครอยากรู้ราคานะครับให้ทุกคนนะครับไปเช็คในเว็บซึ่งราคารวมๆผมก็ซื้อมาประมาณเกือบแสนนะครับอืมนี่ก็เป็นคอมเครื่องแรกของผมนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาว่าสตรีมเกมให้ทุกคนได้ดูนะครับสตรีมตอนปิดเทอมแล้วก็ใช้เป็นเครื่อง Workstation นะครับเอาไว้ทำงานตัดต่อเลยนะครับส่วนโน้ตบุ๊กนั้นก็จะเอาไว้ทำงานเอกสารต่างๆไม่หนักนะครับส่วนเครื่องนี้ก็จะมาไว้ render นะครับสตรีมเกมนะครับเปิดสองจอและสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับถ้าว่าใครสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวถ้าผมรู้อะไรผมจะมาตอบให้กับทุกคนนะครับซึ่งผมก็ใส่ใจทุกคอมเมนต์นะครับถ้าไม่มีทุกคนนะครับดูคลิปนั้นถึง หนึ่งพัน วิวผมก็ไม่ได้คอมเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาทุกคนนะครับไปจัดเซตอุปกรณ์โต๊ะทำงานของผมนะครับให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุดนะครับแล้วก็เก็บสายไฟอะไรต่างๆนะครับถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย